ก่อนอื่นนะคะน้องยีนนะคะก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ น้องยีนเด็กหญิงปพิชยาเอกยสุพรอายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ และวันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้ขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีนี้นะคะ และก็ต้องขอขอบคุณทั้งห้าง Paseo และสถาบันสอนร้องเพลงและดนตรียามาฮ่าด้วยนะคะ ที่ทำให้ยีนได้มีโอกาสนี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเพลงแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เพลงนี้นะคะยีนคิดว่ารุ่นคุณพ่อรุ่นคุณแม่นะคะ น่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ กับเพลง I Hate Myself for Loving You เพลงร็อกแนวสากลค่ะ
Midnight, get up time, where are you? You said you meet me, now it's quarter to. I know I'm hanging, but I'm still watching you. Hey Jack, it's a fact that talking crowd. I turn my back and you're messing around. I'm not really jealous, don't like look like a cloud. I think of you every night and day. You took my heart and you took my pride away. Yeah, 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 yeah. I hate myself for loving you. Can't break free from the things that you do. I wanna walk, but I run back to you. That's why I hate myself for loving you. Daylight spend the night without you. But I've been dreaming about the loving you do. I want me is angry, but it helped me too. Hey man, but you can't treat me right. You just don't know what you are messing last night. I want to see you face, said forget the fuck fight. I think of you every night and day. You took my heart and you took my pride away. Yeah, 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 yeah. I hate myself for loving you. Can't break free from the things that you do. I wanna walk, but I run back to you. That's why I hate myself for loving you.
I think of you every night and day. You took my heart and you took my pride away. Yeah, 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 yeah. I hate myself for loving you. Can't break free from the things that you do. I wanna walk, but I run back to you. That's why I hate myself for loving you. I hate myself for loving you. Can't get free from the things that you do. I wanna walk, but I run back to you. That's why I hate myself for loving you. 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 I hate myself for loving you.
ขอบคุณค่ะสำหรับเพลงที่จบไปนะคะ มีชื่อว่าเพลง I Hate Myself for Loving You ค่ะ และที่ยีนเลือกร้องเพลงนี้นะคะ ก็เพราะว่าเพลงนี้แหละค่ะ เป็นเพลงที่ทำให้ยีนได้รางวัลชนะเลิศจากการประกวด Talent Show ของ Yamaha Paseo ค่ะ ค่ะและยีนนะคะก็ไม่ได้ร้องได้แค่เพลงล็อกล็อกหนักๆอย่างนี้นะคะ ยีนก็ยังสามารถร้องเพลงน่ารักน่ารักได้อีกนะคะ อยากฟังกันไหมคะ ถ้าอยากฟังนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะกับเพลงบอกตรงๆรักจังเลยของพี่เชอรีนค่ะ ใจอยากนักแค่ไม่พอได้ใครง่ายนัก ไม่ได้เยอะแค่ยังไม่เข้าใจ feeling ยังไม่รักเพิ่งได้ซึ้งถึงคำนี้ เมื่อมีเธอมาคุยมาทัก เมื่อลูกศรคิวปิดยิงตรงมาปักหัวใจ สเปคฉันแบบไหนอ๋อรู้แล้วแบบนี้ ตอบใครได้ทันที ตอบโจทย์ที่ใจตามหา เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบะ อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา
นี่แหละที่รอมานานเพราะมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร ไม่สงสัยแล้วความรักเพราะเธอเข้ามาทำให้ชัดถ้าความรักมันเป็นหนังสือคงมีชื่อเธอทุกบรรทัดล่องลอยไปไหนไม่ได้รักของเธอมันเชื่อเมื่อมัดทุกอย่างที่เป็นเธอบังคับให้ฉันต้องยอมสเปคฉันแบบไหนอ๋อรู้แล้วแบบนี้ตอบใครได้ทันทีตอบโจทย์ที่ใจตามหาจากคนเนี้ยฟินเลย ต้องต้องรักจุงเบ อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่รอมานานเพราะมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร เช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่รอมานานเพราะมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใครสเปคฉันแบบไหน อ๋อรู้แล้วแบบนี้ตอบใครได้ทันทีตอบโจทย์ที่ใจตามหา จากคนเนี้ยฟินเลย ต้องต้องรักจุงเบ อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานเคยมานานฉันคนเดียวไม่ต้องการใคร ต้องต้องรักจุงเบ อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคนมานานฉันคนเดียวไม่ต้องการใคร ขอบคุณค่ะ สำหรับเพลงต่อไปนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะเป็นเพลงสุดฤทธิ์สุดเดชของพี่ใหม่เจริญปุระค่ะ ขอเสียงคนสุดฤทธิ์สุดเดชหน่อยแล้ว